พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับผมนายดวงรัตน์ศรีนวล ทนายความวิถีพุทธและทีมทนายความครับ มีเพื่อนใน Facebook นะครับผมสอบถามกันเข้ามาเกี่ยวกับเคอร์ฟิวนะครับผม สำหรับบางคนนะครับที่สงสัยว่าเคอร์ฟิวคืออะไร เคอร์ฟิวคือกฎหมายหรือเปล่านะครับผม วันนี้เราจะให้ความรู้นะครับเกี่ยวกับเคอร์ฟิวครับ เคอร์ฟิวไม่ใช่กฎหมายนะครับผมแต่เคอร์ฟิวคือส่วนหนึ่งของกฎหมายพิเศษที่รัฐบาลได้ประกาศนะครับผมรัฐบาลเป็นรัฐฝ่ายบริหารหรือคณะครม.ต่างๆนะครับผมเห็นว่าบ้านเมืองนั้นเกิดภัยพิบัติเกิดโรคร้ายแรงหรือว่าเกิดเหตุร้ายครับผม อันจำเป็นที่ไม่สามารถใช้กฎหมายธรรมดาได้รัฐบาลก็จำเป็นต้องใช้กฎหมายพิเศษกฎหมายพิเศษของรัฐบาลคืออะไรครับคือพระราชกำหนดนะครับผมพระราชกำหนดคือรูปแบบหนึ่งซึ่งพระมหากษัตริย์ ทรงตราขึ้นนะครับผม ในฐานะประมุขของประเทศนะครับผมซึ่งทรงตราขึ้น โดยคำแนะนำและความยินยอมของคณะรัฐมนตรีครับโดยอาศัยอำนาจที่รัฐธรรมนูญวาง ไว้ว่า กรณีฉุกเฉินจำเป็นเร่งด่วนอันมิอาจหลีกเลี่ยงได้เพื่อประโยชน์นะครับในการรักษาความปลอดภัย หรือความปลอดภัยสาธารณะหรือความมั่นคงของเศรษฐกิจของประเทศหรือป้องกันภัยพิบัติหรือกรณีจำเป็นต้องมีกฎหมายเกี่ยวด้วยภาษีอากรนะครับผม เรามาดูครับพระราชกำหนดมีอยู่2ประเภทนะครับผม พระราชกำหนดทั่วไปเกี่ยวกับกรณีจำเป็นเร่งด่วนมิอาจหลีกเลี่ยงได้เพื่อประโยชน์ในการรักษาความปลอดภัยความมั่นคงหรือเศรษฐกิจนะครับผม คือพระราชกำหนดอย่างแรกนะครับมาดูพระราชกำหนดอย่างที่2นะครับผม คือพระราชกำหนดเกี่ยวด้วยภาษีอากรเงินตรานะครับผมจำเป็นต้องกู้เงินต่างประเทศอย่างเงี้ยครับผมเขาเรียกว่าพระราชกำหนดนะครับผม พระราชกำหนดเป็นกฎหมายของฝ่ายบริหารนะครับผมซึ่งคณะรัฐมนตรีอนุมัตินะครับผมโดยความเห็นชอบ ซึ่งพระราชกำหนดนั้น หาก พระราชกำหนดนั้นใช้ไปแล้วนะครับผม แล้ว ประเทศปลอดภัยดีแล้วหรือว่าสู่ภาวะปกติพระราชกำหนดนั้น กฎหมายกำหนดนะครับผมหรือว่าเป็นสิ่งที่ การปกครองกำหนดนะครับว่าพระราชกำหนดต้องนำเข้าสู่รัฐสภาโดยไม่ชักช้านะครับผม พระราชกำหนดเมื่อใช้ไปแล้วก็อาจจะตายเป็นพระราชบัญญัติในภายหลังครับผม นี่นะครับผมเราจะเห็นว่าพระราชกำหนดนั้นมีผลใช้บังคับแล้ว จะทำให้ฝ่ายบริหารหรือนายกรัฐมนตรีมีอำนาจในการประกาศใช้พระราชกำหนดนะครับผมในปัจจุบันก็คือห้ามออกจากบ้านห้าม มั่วสุมกันนะครับผม ห้ามกักตุนราคาสินค้าหรือห้ามต่างๆในช่วงโควิดนะครับผมหากผู้ใดฝ่าฝืนพระราชกำหนดนะครับผม ใครฝ่าฝืนมีโทษจำคุก2 ปีนะครับผม พอเห็นนี้นะครับผมอย่าได้ฝ่าฝืนพระราชกำหนดนะครับผมเพราะว่าท่าน อาจจะต้อง ถูกกักขังในช่วง มีภัยพิบัตินะครับผม ก็จะต้องไปประกันตัวกันอีกนะครับผม สุดท้ายนี้นะครับผม หากท่านไม่รับความเป็นธรรม ยากจนนะครับท่านไม่ต้องเสียใจครับ ทางสภาทนายความของเราช่วยเหลือให้ท่านฟรีครับท่านสบายใจได้ครับขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่บอกต่อและขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผม ดวงรัตน์ศรีนวลทนายความและทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ทนายความวิถีพุทธและทีมทนายความสวัสดีครับ